สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาฟัง ตัวเด็ดๆจากพี่อุทัยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณพี่ก็จะมาฟันธงตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปของคุณพี่เอสก็นำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็ให้ต่องวดนะคะ คุณพี่กลัวว่า เอฟ ซี จะลืมนะคะ ก็เลยอยากจะมาย้ำตัวเลขไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่อุทัยพร้อมกันเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อุทัย
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
เออ
สวัสดี
ค่ะ
แอดโทร
ค่ะชัดค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขอดังกว่านี้ค่ะ
<laughs> ดังกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วคอแตกแล้ว <laughs>
โอ้ในขนาดนี้แหละได้พี่ขนาดนี้ได้แล้วค่ะ
<laughs>
เออแอดโทรมาผมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อ๋อ ก็โทรไปเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
นึกว่าพี่ไม่ว่างค่ะ
ครับผม
ใช้ตาม
อ่าปล่อย หวยไป ตั้งแต่วันที่สองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม กลัวแฟนๆจะลืม
โอ้ ตรงเลข
กลัวเพื่อนเอฟซีจะลืม
กับเลขดังเลยค่ะ พี่อุทัย
อะไรนะครับ
ตรงกับเลขดังหลายหลายที่ค่ะ
อ๋อครับครับใช่ใช่อยู่
สองตัว ตรงหมดเลยนะสี่
ค่ะ
อ่าใช่ มันจะซื้อได้หรือเปล่านะกลัวมันอั้นอยู่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่คงไม่อั้นมั้งเลข
ฝันดีไหมคะพี่อุทัย
ฝันทุกคืนแล้วครับแต่ช่วงนี้มันยังไงมันฝันลืมๆยังไงไม่รู้
อ๋อ ค่ะ
พอตื่นขึ้นมาก็จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ก็มีฝันดีอยู่คืนแรกนั่นแหละ
ค่ะ ฝันว่ายังไงเนาะพี่
ฝันว่าได้กิน ฝันว่าได้กิน อะไรอะไอศครีมที่เขาใส่ขนมปังอ่ะ
อืม
อ๋อ
อ่า ตั้งแต่วันให้ ให้หวยวันที่สองอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าฝันว่าได้กินน่าจะเข้าแล้วเนาะพี่เนาะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน
<laughs>
ใช่
อ๋อ ก็ยัง
ภายในสามตัวนั่นแหละครับภายในสามตัว ที่ให้ไปอ่ะมันจะ
เออเลขสามตัวเหรอคะพี่
คิดว่า
อ๋อ
ภายในสามตัวเปล่า เลขสองตัว
เอาเลขสองตัวเลขสองตัวพี่ให้มาสี่หางนะคะใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันมันจะเน้นอยู่ประมาณนั่นแหละ
ค่ะ สองสองตัวพี่
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้านั่นแหละ
ศูนย์ อ๋อสองห้ากับหนึ่งห้า
เน้นหนึ่งห้ากับสองห้า
ครับที่เปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ ตัวรองสองห้า
ใช่ ที่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มันจะมาสูงมาก
ตัวไหนคะสูงหนึ่งห้าใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็หนึ่งห้าเป็นตัวเด่นกว่าเพื่อน
อ๋อค่ะ
เออ
เด่นสุดเนาะพี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ
พอมาวันนี้มันก็ ครับพอมาวันพอพอมาวันนี้มันจะ เริ่มขึ้นมาเปอร์เซ็นต์เท่ากันแล้วประมาณ
อ๋อ
ห้าศูนย์ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าสองห้า
อ๋อ
อ๋อศูนย์ห้าด้วยเนาะ
เปอร์เซ็นต์จะขึ้นมาเท่ากันนะ
ศูนย์ห้าด้วยนะพี่นะ
ค่ะ อืม
ครับ
เป็นก็มีตัวเด่นก็จะมีศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าใช่ไหมคะ
นั่นแหละตัวตัวตัวเก่านั่นแหละ
ค่ะค่ะ
อืม
วงกลมไว้เลยตัวไหนเด่นเด่น
<laughs> เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ เต็มร้อยเลยอะ
คือ
ค่ะ
คือวันนี้ก็มาย้ำตัวเดิมเนาะพี่เนาะ
สามตัวนั่นแหละ ครับมันจะมีอีก ประมาณสองคู่อะ
อ๋อมีเพิ่มมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ จะมีอีกสองคู่
อ๋อค่ะตัว
สองตัวหรือสามตัวคะพี่
เป็นสองตัวครับสองตัว
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะตัวไหนบ้างคะพี่
ตัวแรกก็เกรดหนึ่งเลยครับ
เจ็ดหนึ่ง
โอ้ยพี่ <laughs>
เจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งตุ๊กแกร้องเมื่อวานที่แอดลงคลิปไปเจ็ดหนึ่งค่ะ <laughs> ตรงใจเป๊ะเลย
เอ้า เหรอ
<laughs> ค่ะตรงใจแอด
เอาแล้วมัน
เป๊ะเลยพี่ เพราะว่า เมื่อเมื่อวานค่ะ
ร้องยังไงอ่ะ
ก็ตุ๊กแกร้องบอกทักบอกว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนั่นแหละ
โอ้มันร้องชัดขนาดนั้นเหรอ
<laughs> ค่ะอุ้ยแอดไม่ได้พูดมั่วพี่คือได้ยินจริงๆค่ะ ที่แรกมันมันร้องออกออกออกก่อนแบบนี้ค่ะ มันบอกว่าออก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 เสร็จทีนี้มัน สักพักหนึ่งมันก็บอกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแบบนี้อ่ะพี่ เป็นเป็นความจริงค่ะเนี่ย
เออไม่แน่นะนะไม่แน่หรอก
จ้ะ
เวลาเราบอกคนอื่นเขาก็จะหัวเราะกันแบบนี้แหละ
ใช่เขาอาจจะมาให้โชคเราก็ได้
ใช่เพราะว่าอยู่มาตั้งนานพี่ไม่เคยได้ยินแบบนี้เลย
อ๋อ
ตรงใจเป๊ะเลยพี่
ทำไม
จัดหนักอีกใช่ไหมเจ็ดหนึ่ง
อ่า
จัดหนักอีกแล้วตัวนี้
งั้นก็จัด
<laughs> อีกอีกตัวตัวไหนคะพี่
งั้นก็จัดหนักไปเลยอ่ะ
ค่ะ อีกตัวตัวไหนคะ
ครับตัว ตัวที่สอง หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่กันหนึ่งห้าไว้
อ๋อหนึ่งสี่ก็ตรงกับเลขของ
อ๋อ โอ้ ก็ตรงกับเลขของคุณลุง
คุณลุงเจ็ดสามศูนย์เออนะ
คุณลุงแฟนประหยัด อ๋อเป็น
วันนั้นผมลืม ลดแต้มให้ไง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมลืมลดแต้มให้เนาะแต้มขึ้นแต้มลง
อ่าลดแต้มจากจากหนึ่งห้าเป็นหนึ่งสี่
จ้ะ
ค่ะ
เหมือนเราซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพี่เนาะ
อ๋อ เอาตัวเลขชูในกล้องเลย
ตัวเล็กตัวเล็กลงเลยนะนี่ปานปุแนววะเนี่ย
ได้
ครับ
อ่ะปุอ่ะ
ค่ะ
เอา
คือเน้น
ชอบไหมอ่ะเลขเนี่ย
ค่ะเน้นสุดๆ ตัวไหนคะให้คุณพี่ฟันธงให้ เอฟ ซีฟังชัดๆ
อืม
ค่ะพี่อีกรอบค่ะ
ฟันธงสุดๆก็ ชุดที่ให้ไปวันที่สองนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีศูนย์ห้าเนาะพี่เนาะ
สุดๆแล้วก็เลยหนึ่งห้าอะไรนะ
อ๋อเน้นสุดๆหนึ่งห้าเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
หนึ่งห้าสองห้านั่นแหละ
หนึ่งห้าสองห้า
ก็ยกระดับขึ้นมาอีกศูนย์ห้าด้วย
อ๋อ
อ๋อ คือเน้นมีสามหางเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
ตัวที่เน้นมีสามหางคือศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็สองห้านะคะ คือต้องต้องกลับด้วยไหมคะพี่
ครับ กลับนะครับกลับกลับ
อ๋อ
อ๋อกลับ
ต้องกลับ
กลับ
ด้วย
กลับไว้เนาะเผื่อไว้
ค่ะ แต่ว่าให้ซื้อเฉพาะล่างใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ ติดบนไว้ด้วย
อ๋อ
ติดบนด้วย
เผื่อมัน เพราะว่างวดที่ผ่านมามันขึ้นบนไปแล้วนะแต้มนั้นนะ
<laughs>
จ้ะ
อ๋อ ก็ต้องเอาบนล่างเลยเนาะ
เอาบนล่างเลยเผื่อไว้
ใช่ใช่แต่ก็ให้
ค่ะ
แฟนๆ เอฟ ซี เรียกซื้อเอาแต่ที่ผม
สามคู่
เออลืมไปอีกตัวหนึ่งไง
อ่าตัวไหนคะ
ติดสองหกไว้ด้วยกันสองห้า
อ๋อ
สองหกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
จ้าจ้าจ้า สองหก
เยอะ ไปหรือเปล่าไม่รู้
ทีนี้เริ่มเยอะแล้ว
อันนี้ก็
<laughs> เริ่มเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> เริ่มเยอะแล้วทีนี้
ธรรมดาผมก็ไม่อยากให้หรอกเออธรรมดาผมไม่อยากให้เยอะหรอก
อัน อันนี้ก็ให้เอฟซีเขาเลือกเอาดูว่าเขาชอบตัวไหนเนาะ
เนาะ
ใช่ใช่เรียกเอาแต่
จ้ะ
ชุดแรกน่ะ
จ้ะ
เล่นได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ชุดแรกศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า
ใช่ใช่ใช่ให้เน้นเน้นชุดแรกนั่นแหละ
จ้ะ
แอด
ค่ะ
ไอ้
แอดซื้อไว้แล้วศูนย์ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าค่ะ
ที่ให้วันนี้ ครับ
เพราะเพราะว่าตรง
แอดฝันดีหรือเปล่า
ตรงกับเลขของ อาจารย์
อุ๊ยเยอะจำไม่ได้
โคราชเนาะ
จำไม่ได้กันมันเยอะเกิน
โอ้ยหลายอาจารย์มากเลยค่ะพี่ <laughs> ไม่รู้จะตามเซียนไหนแล้วทีนี้
เออ
<laughs> ก็ตรงกัน
มันเยอะ
ไอ
หลายๆที่ค่ะพี่
ตัวนั้น
ไม่ตัวเลขของพี่
ค่ะ
วันนี้
อุทัยก็ตรงหลายสำนักหลายเจ้า
ไอไอให้
ค่ะ เพราะว่า
ฮะ
คุณพี่พี่อุทัยให้มาก่อนเนาะ
ครับเพราะว่าผมก็ปล่อยไปก่อนเพื่อนแล้วเนาะ
คะ
ใช่ พี่ปล่อยก่อนค่ะ ของพี่ปล่อย
พี่ปล่อย
ปล่อย
ก่อน
พี่
ตั้งแต่วันปล่อยไปตั้งแต่วันที่สองนั่นแหละ
ปล่อย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วงวดหน้าจะเอาอีกไหมเนี่ย
ก็มี เอาค่ะเอาทุกงวดค่ะพี่
เอาทุกงวดค่ะพี่
<laughs>
เอาค่ะ
ผมก็
จะ
กลัว
จะปล่อยเหมือนเดิมมาแหละหวย
อ๋อจะ
กลัวแต่กลัวแต่พี่ไม่ให้นะคะ
หวยออกผมก็จะปล่อยต่องวดนั่นแหละ
กลัวแต่พี่จะหนีเราไปเนาะ
<laughs> แต่ถ้ามันไม่เข้ามันก็ใจถอยเหมือนกันนะ
อ๋อ
เอามันก็ต้องมีเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแหละค่ะพี่
เนาะเป็น
ครับครับครับ
จ้ะ
ธรรมดาค่ะ
แต่ ยังไงผมก็จะผมผมก็จะให้ต่องวด
จ้ะ
ตลอดนั่นแหละ
ค่ะ
ของพี่ก็มีเพิ่มเติมมาอีกเป็นเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งสี่แล้วก็สองหกเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
พี่ จ้ะ
ไอ้ที่ให้ไปวันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาดูเอา
จ้ะ
อ๋อค่ะ
แต่ที่ผมเน้นๆก็สามคู่นั่นแหละที่ให้ไป
จ้ะ
อ๋อ
วันที่สองอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับยังไงก็คิดว่าต้องมา
ต้องมาแน่นอนเนาะสามคู่นี้
อืม อ๋อ
ใช่
จ้ะ
ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนั่นแหละ
จ้ะ
ใช่แอดก็คิดแบบนั้นค่ะว่าต้องมาค่ะ
แอด แอดต้องไป
ใช่ครับเพราะว่าตัวเลขมันมาตรงกันหลายอาจารย์เหลือเกิน
จัดแล้ว จ้ะ
ค่ะพี่
ผมอุตส่าห์ให้ไปก่อนแล้วยังมีมาตรงกันเยอะเลย
อ๋อ
มีตรงเยอะจริงๆค่ะพี่พอมาเปิดดูแล้ว
ใช่ใช่ผมก็ดูอยู่
ค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละครับ
อ๋อ
ค่ะอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่
ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีร่ำรวยได้รางวัลกันทุกคนขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในวันที่ สิบหก สิงหานี้ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ